บรรยากาศดีมากชอบมากเลย จากนี้ไปประมาณอีกแปดสิบกิโลนะครับเส้นทางจากแม่สอดนะครับ เพื่อนบอกให้แวะชมวิวนะ สภาพคนมาจากชลบุรี <laughs> ไม่หลับไม่นอนหนึ่งคืนหนึ่งวัน <laughs> ก็สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมช่อง Trip Alone เช่นเคยนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็ไปที่แม่ฮ่องสอนนะ ไปกับเพื่อน Xmax คันหนึ่งนะ ก็คือคันที่นำหน้าผมเลย แต่วันนี้เราจะไม่เปิด จี พี เอส นะครับ วันนี้ผมจะเป็นผู้ตาม ตามเพื่อนไปนะ เพราะเพื่อนบอกเพื่อนจะ นำให้ให้เพื่อนนำดีกว่า เพราะว่าเพื่อนแบบ น่าจะรู้ทางดีกว่าผมนะ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านบึงนะครับ ถนนสามหนึ่งห้านะครับ เราก็จะมุ่งหน้าไปที่ตากก่อนนะครับ จริงๆอ่ะเทปนี้มีสามคันนะ แต่ว่ามีเพื่อนรออยู่ที่ตากอยู่คันนึงนะครับ เราต้องไปรับเพื่อนที่ตากด้วย แล้วก็มีเพื่อนสาวบอก อยากสอนมอไซค์เที่ยวบ้างนะครับ อยากลองนะ อยากลองก็จะพาไปลองนะว่าการนั่งมอไซค์เที่ยวนะครับ มันเป็นยังไงนะครับ จัดไปเลย มันยากนะที่แบบจะมีเพื่อนแบบ อ่ามาเที่ยวกับเราอย่างเงี้ย เพื่อนสาวอะ แต่ก็มีแบบคนรู้จักนี่แหละเป็นเป็นเพื่อนของแฟนนั่นแหละ แล้วก็เป็นเพื่อนของเราเหมือนกันนั่นแหละ เรารู้จักกันนะ ก็ พากันไป จะได้สนุกครับ พากันไปหลายคนนะ ก็ทริปนี้ก็ไม่อาจลนนะครับ เพราะว่า มีเพื่อนไปนะ หกคนสามคันนะครับ ก็ทริปนี้ก็น่าจะสนุกนะครับ ส่วน plan นะครับ ผมก็ อ่าวางแผนไว้แล้วแหละ แต่ว่า ไม่แน่ใจว่าเราจะทำเวลาทันไหมนะครับ ถ้าทำไม่ได้ก็เราก็อาจจะแบบตัดบางสถานที่ออกไปนะครับ ไปตามสถานการณ์ของเรานะ ตอนนี้เราก็เดินทางไปเรื่อยนะครับ สี่ทุ่มครึ่งนะครับ เรายังอยู่ที่ชลบุรีอยู่นะ ตอนแรกว่าจะนอนถึงเที่ยงคืนแล้วค่อยเดินทางนะ แต่เพื่อนบอกว่าไปได้เลย เราก็กินข้าวก็มาเลยนะครับ อ๋อเมื่อกี้ก็แวะเติมลมที่ปตทนั่นแหละ เติมลมเติมน้ำมันให้เต็มถังแล้ว แต่ว่าไปแล้วถ้าผมไม่เปิด จี พี เอส เนี่ย ผมก็รู้สึกว่ายังไงไม่รู้นะ เพื่อนก็ไปกับแฟนนะเพื่อนทุกคน ส่วนผมก็ไปคนเดียวนะครับแล้วก็น่าจะไปรับเพื่อนสาวที่ตากตอนตอนเช้าวันพรุ่งนี้นะครับชลบุรีอากาศหนาวมากเลยนะ เริ่มเย็นแล้วนะครับ ผมว่าแถวภาคเหนือนะครับอาจจะแบบหนาวมากเลยช่วงนี้ จะเดินทางก็แบบเตรียมเสื้อกันหนาวครับหนาๆเลยนะเพื่อนทุกคนยืนพื้นกันที่ร้อยร้อยสิบนะครับ ระหว่างไป ไปที่ตากนะครับแต่ก็อยู่ที่เพื่อนนำนะครับถ้าเพื่อนแบบ วิ่งร้อยร้อยสิบเราก็วิ่งตามร้อยร้อยสิบเหมือนกันนะ เพราะผมก็ตามติดติดเพื่อนเลยนะครับว่าจะไม่เปิด จี พี เอส แล้วแต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแวะ เปิด จี พี เอส ดีกว่า เดี๋ยวสักพักนู่นแหละไปแวะปั๊มหน้าเลยนะประมาณ ร้อยสองร้อยโลน่าจะแวะที แล้วก็เปิด จี พี เอส ดีกว่าจะได้อุ่นใจนะ เดี๋ยวเราก็เดินทางต่อนะครับก็มาแวะจิบกาแฟฮะ ให้หายง่วงนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนน สุวินทวงศ์นะ กำลังมุ่งหน้าไปมินบุรีนะครับ อากาศแบบว่าหนาวมากเลยช่วงนี้ครับ เพื่อนทุกคนที่แบบเดินทางนะ เตรียมเสื้อกันหนาวครับมาให้ดีๆนะเสื้อกันหนาวกันลมนะ มาให้แบบพร้อมๆเลยนะครับ หนาวแน่นอนนะเพื่อนทุกคน ยิ่งไปแถวๆเหนือนี่ผมว่าต้องหนาวกว่าที่นี่ครับ อีกเป็นเท่าตัวนะ ตอนนี้ครับเราอยู่ที่ถนนนิมิตรใหม่นะครับ อากาศตอนนี้นะครับหนาวมากเลยทุกคนอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบสี่องศานะผมดูที่หน้าหน้าไมล์รถนะครับไม่อยากจะนึกสภาพเลยนะถ้าเราไปถึงที่ตากนะ อากาศจะเป็นยังไงนะ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนพอดีนะครับข้อดีของการวิ่งตอนกลางคืนนะครับคือไม่ค่อยมีรถนะครับรถไม่ติดนะครับตอนนี้เราเลี้ยวเข้ามาสู่ที่ถนนสามสามหนึ่งสองนะครับกำลังมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดอยุธยานะครับ ผมดูจากใน จี พี เอส แล้วนะ นั้นจะไปที่อยุธยานะครับ แล้วก็ผ่านอ่างทองนะครับทุกคน ชัยนาทอุทัยธานี รู้สึกว่าทริปนี้แบบไม่ง่วงนอนเลยคือแบบเพราะเรามีเพื่อนมาด้วยหรือเปล่าวะ เดี๋ยวต้องลุ้นดูตอนตีสามตีสี่นะช่วงนั้นน่ะเป็นช่วงที่แบบง่วงนอนมาก ถ้าไม่ง่วงนอนแสดงว่าเราตื่นเต้นนะที่มากับเพื่อนนะครับอันนี้ก็ถนนธัญบุรีนะครับ อ่าเส้นนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จนะกำลังมุ่งหน้าสู่จังหวัดอยุธยานะครับเส้นทางนี้ครับก็จะค่อนข้างเปลี่ยวหน่อยนะครับ ตอนนี้ครับเวลาประมาณ เที่ยงคืนสี่สิบห้านาทีนะครับเรามาอยู่ที่จังหวัดอยุธยาแล้วนะเพื่อนทุกคน ครับแวะปั๊มที่นี่นะแล้วก็น้ำมันก็ หมดไปสองขีดครับเพื่อนทุกคนก็เราน่าจะยังไม่เติมกันครับ เป็นไง อาการเป็นไงบ้าง อาการเป็นไงบ้าง ออกเดินทางต่อครับมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดอ่างทองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สิงห์บุรีนะครับเรากำลังจะมุ่งหน้าเข้าสู่ชัยนาทนะครับอีกประมาณสามร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับเราจะไปถึงแม่สอดนะ ไปไหน เติมน้ำมันเหรอ จัดไปเลยเต็มถังอีกถังหนึ่งครับ ก็เติมน้ำมันนะเราก็จะรันยาวนะครับไปถึงกำแพงเพชรเลยนะตอนนี้นะครับก็เวลาตีสองสี่สิบนะครับเราก็เข้ามาที่จังหวัดชัยนาทแล้วนะครับ อุณหภูมิตอนนี้นะครับยี่สิบสององศานะอากาศเย็นแล้วก็หนาวมากเลยนะเพื่อนทุกคนผ่านอุทัยธานีแล้วก็นครสวรรค์มาแล้วครับก็กำลังจะมุ่งหน้าสู่จังหวัดตากนะครับ ก็ถนนหมายเลขหนึ่งนะครับ เส้นทางนี้ครับเราก็วิ่งไปอีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากิโลนะครับ วิ่งยาวๆเลยนะครับก็สวัสดียามเช้านะครับเช้านี้ครับที่ตากนะครับตอนนี้ก็เวลาหกโมงแล้วครับบรรยากาศยามเช้านี้นะครับก็ยี่สิบองศานะ รอบด้านก็เต็มไปด้วยหมอกนะครับเพื่อนกับผมก็ค่อยๆไปแล้วเพราะอากาศเย็นนะฮะเราจะแวะเติมน้ำมันครับที่ปั๊มทางเข้าเส้นทางตากแม่สอดนะครับประมาณยี่สิบกิโลนะบรรยากาศเช้านี้ดีมาก อากาศเย็นโคตรนี่แหละฤดูหนาวนะ ฤดูหนาวของจริงแหละบรรยากาศดีมากชอบมากเลย โอ้หมอกแบบหนามากเพื่อนทุกคนก็ว่าทำไมเพื่อนไม่ไปเลนนู้น มีรถบรรทุกอยู่นะ น้ำมันหมดถังพอดีนะกระพริบละ เราก็แวะเติมน้ำมันตรงนี้นะครับ แล้วก็ยิงยาวไปแม่สอดเลยนะครับ ก็ห้าเต็มถังครับ ครับ ครับลุยต่อนะ โอ้โหสวยมากเลยอ่ะตรงเนี้ย ตอนนี้นะครับเราก็เข้าสู่ ถนนตากแม่สอดแล้วนะครับก็มีหมอกลง นิดหน่อยนะแล้วก็เพื่อนอยู่นี้จากนี้ไปประมาณอีกแปดสิบกิโลนะครับเส้นทางตากแม่สอดนะครับ เดี๋ยวไปรวมตัวกับเพื่อนอีกคนนึงครับ benelli สามร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ไปเจอไปเจอกับเพื่อนนั้นแล้วก็ผมน่าจะกลับบ้านก่อนนะครับแล้วก็ไปรับเพื่อนสาวอีกคนนึง ที่บ้านครับแล้วก็ไปใส่ crash bar นะเพื่อนทุกคน ซึ่งครั้งก่อนผมถอดไว้แล้วไม่มีน็อตนะ มีน็อตแล้วนะครับนี่ crash bar นะมีน็อตแล้วเดี๋ยวผมก็ไปใส่ที่บ้านก่อนนะ แล้วไปรับเพื่อนสาวแล้วก็ค่อยมารวมตัวกับเพื่อนอีกทีนึงที่แม่สอดนะครับมีด่านมีด่าน อาจจะได้ตรวจที่ด่านนี้นะ แต่ว่าไปแล้วเขาแบบตักดินที่สไลด์ออกหมดแล้วนะถนนตากแม่สอดนะครับ แต่บรรยากาศคือดีมากดีมากจริงๆ แถวนี้ก็จะเป็นดอยลวกนะเพื่อนทุกคน ช่วงนี้ก็แบบไม่ค่อยเขียวนะ ป่านะครับต้นไม้พวกนี้เริ่มเหลืองละ เริ่มจะผลิใบละ โหหมอกสวยอ่ะ นี่น้ำตกดอยลวกนะทุกคน โหใช้หมอกไหมเนี่ยตรงเนี้ย สวยมากเลย เก็บรูปก่อน ผมว่าจะเก็บรูปก่อนนะ เนี่ยสวยมาก เดี๋ยวผมต้องเก็บรูปก่อนแล้วก็ เดินทางต่อนะ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะเมื่อวันต่อนะ เพื่อนบอกให้แวะชมวิวนะ ก็จัดตามคำขอเพื่อนเลย ตรงนี้ไม่รู้ว่ามีวิวอะไร ไม่เคยมาเหมือนกันตรงเนี้ย พบฟอร์ซ่าหนึ่งคันนะ จุดชมวิวเมื่อกี้ครับผมว่าถ้ามีหมอกก็ก็สวยเหมือนกันนะครับ จุดชมวิวนี่นะ พอเมื่อกี้มีหมอกอยู่นิดๆนะครับ ต้องลุ้นเอาเพื่อนทุกคนถ้ามาชมเดี๋ยวเราไปจอยกับเบนเนลลี่คันหนึ่งดีกว่าครับ ก็เพื่อน เพื่อนอยู่แม่สอดแล้วนะ อันนี้หมอกนะครับไม่ใช่ควันนะเพื่อนทุกคนตรงนี้เป็นด่านห้วยยะอู่นะครับเราก็มาลุ้นกันว่า จะโดนค้นไหมแต่น่าจะโดนนะครับ แสงแดดก็มาแหละแต่ว่าบรรยากาศดีมากเลย นี่ก็หมู่บ้านห้วยยะอู่นะครับ ครับเรามาถึงแม่สอดแล้วนะครับ เรามาถึงแม่สอดตอนเวลาแปดโมงสิบสองนาทีนะครับอุณหภูมิอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดองศานะแม่สอดก็ไม่ค่อยหนาวนะครับแล้วก็น่าจะมารวมตัวกันที่ที่แม่สอดครับประมาณสิบโมงน่าจะได้นะ เขาอ่านี่คือผมกะเวลาคร่าวๆไว้นะครับ อาจจะเป็นสิบเอ็ดโมงก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะวิ่งถนนหนึ่งศูนย์ห้าครับไปที่ท่าสองยาง แม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนนะครับ สวยมากเลยเพื่อนทุกคน ตอนนี้ครับเวลาสิบเอ็ดโมงนะครับเพื่อนทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปสู่ถนนหนึ่งศูนย์ห้านะครับ เพื่อที่จะเดินทางไปที่ท่าสองยางนะครับ ต้องดูครับว่าเราจะไปถึงประมาณกี่โมงนะไปถึงที่ทุ่งดอกบัวตองนะครับ
ถ้าสองยางไปทางหนูไปออก เอาเหรอไม่ใช่ทางนู้นเหรอ
ทางนี้ก็ได้
อ๋อทางนี้ก็ได้ทางนู้นก็ได้
เราก็กำลังออกจาก ตัวเมืองแม่สอดนะครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปสู่ถนนหนึ่งศูนย์ห้านะครับ ก็ เราจะแวะไปที่น้ำตกทีมอโบป่ะ ซึ่งมันจะอยู่ข้างทางนะถ้าจำไม่ผิดนะมันจะอยู่ข้างทางนะ ยังไงเราก็ผ่านอยู่แล้วครับก็แวะถ่ายรูปนะครับแล้วก็ ต้องดูเวลาอีกทีว่าเราไปถึงตรงนู้นครับประมาณกี่โมงแล้วครับถ้าแบบทันเวลานะเดี๋ยวเราเดี๋ยวก็จะไปชมทุ่งดอกบัวตองด้วยเลยนะครับ เนี่ยนะมี Xmax Benelli นำไปก่อนนะครับ มาตอนนี้เราเลี้ยวเข้าสู่ถนนหนึ่งศูนย์ห้านะครับน่าจะเดินทางยาวๆครับร้อยกิโลนะเพื่อนทุกคน อยากให้โดนลมอ่ะ ตอนนี้ก็มาพักสักแป๊บนึงนะ คันนี้อาการเป็นไงบ้างครับตอนนี้เราอยู่ที่ท่าสองยางนะครับ อีมอโบ โอเคโอเค แล้วก่อนนะน้ำตกทีมอโบ ตอนนี้เราก็ออกเดินทางต่อนะครับหลังจากที่แวะน้ำตกทีมอโบนะก็เดินทางต่อไปที่ทุ่งดอกบัวตองเลยนะครับ ไม่รู้ว่าเราไปถึงที่นู่นครับประมาณกี่โมงอะ แวะเติมน้ำมันให้เต็มถังก่อน เดี๋ยวเราแวะกินข้าวที่นี่นะตอนนี้เวลาบ่ายสามนะครับวิ่งเข้ามาที่เขตจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วนะครับ ทางคือโหดมากจริงๆอ่ะ คือผมเดินทางมาทั้งคืนใช่ไหม ยังไม่ได้นอนเลยนะ พอเข้ามาเส้นทางนี้นะครับหายง่วงเลย ครับ หลังจากที่วิ่งมาสักพักละ วิ่งถนนหนึ่งศูนย์ห้ามานะมาโผล่หนึ่งศูนย์แปดแล้วครับ เดี๋ยวเราก็จะวิ่งต่อไป ประมาณร้อยกว่าโลนะครับไม่แน่นะอาจจะไปหาที่กางเต็นท์ก่อนนะก็ เดินทางมาทั้งคืนนะครับแล้วก็วันนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับ ก็ล้าพอสมควรเลยนะ สภาพคนมาจากชลบุรี <laughs> ไม่หลับไม่นอนหนึ่งคืนหนึ่งวัน <laughs> บอกเลยว่าโคตรเหนื่อย แล้วนี่เพื่อน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวแม่ลาหลวงครับ ไปไม่ทันทุ่งดอกบัวตองครับ ถ้าเราไปถึงนู่นก็น่าจะมืดพอดีนะ ก็เลยคิดว่าจะหาที่กางเต็นท์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นเช้าไปดูทุ่งดอกบัวตองดีกว่า โอเค เราก็ออกเดินทางจากจุดชมวิวแม่ลาน้อยนะครับไปกางเต็นท์ที่ขุนยวมนะครับเห็นเพื่อนบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์ของ ของน้าเพื่อนนะ เดี๋ยวเราก็ไปกางเต็นท์ที่นั่นกันนะครับเพราะว่าคืนนี้ไม่ทันนะครับ ไว้เราไปชมวิวพรุ่งนี้นะครับวันนี้เราไปถึงคำนวณเวลาแล้วน่าจะมืดนะครับ หวาดเสียว <laughs> ที่นี่แบบทางแบบคดเคี้ยวครับแล้วระยะทางก็เลยรู้สึกว่ามันไกลนะ